จัดการส่งทนายไปหย่ากับรองเมธให้เรียบร้อยจะได้จบไปสักเรื่องหนึ่ง
แต่ลินอยากคุยกับเมธเอง
นี่แกจะอุ้มท้องไปเรือนจำให้นักข่าวมารุมทึ่งทำไมอีกอะแค่นี้ฉันก็ปวดหัวจะระเบิดอยู่แล้ว
ก็พ่อของลูกในท้องลินอยู่ในคุกนี่คะ
ไอ้พ่อขี้คุกเนี่ยนะ
พ่อ แต่ว่าเมธเขายังไม่ทันจะขึ้นศาลเลยเมธเขาอาจจะรอดก็ได้นี่คะ
ถึงรอดมาได้ก็ไม่มีอนาคตแล้ว กว่าจะกลับมาได้เนี่ยอย่างน้อยต้องรอถึง5 ปี 10 ปี ถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยมันก็ใกล้เกษียณจะไปทำอะไรได้ เลิกไปซะ จะได้หมดตัวถ่วงเรา
แต่ลินมีเรื่องต้องคุยกับเมธ
เฮ้ย
คุณเป็นไงบ้าง
ลินไม่ค่อยแพ้ท้องแล้วค่ะ ของที่เราสั่งเอาไว้ให้ลูกเริ่มทยอยมาแล้วนะคะเมธ เราได้ลูกสาวนะคะ
ก็ คงจะจริงอย่างที่เขาว่านะ ว่าถ้าคุณแม่แพ้ท้องมากๆ จะได้ลูกสาว ขอโทษนะครับลินที่ ไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่ได้ ช่วยดูแลคุณกับลูก
ลินอยากจะมาเยี่ยมคุณตั้งนานแล้วนะคะเมธ แต่พ่อลิน เขาห้ามอะค่ะ
แล้วทำไมวันนี้ถึงมาได้
พ่อลินเขา เพราะลินเขาไม่อยากให้ลินหย่ากับคุณ เขาไม่อยากให้ลินกับลูกต้องไปเกี่ยวข้องกับคดี
ครับ ก็ ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ คุณส่งทนายมาได้เลยนะครับ
แค่นี้เองเหรอคะแม่ คุณไม่คิดจะถามลินสักคำหน่อยเหรอว่าลินอยากหย่ากับคุณไหม คุณไม่คิดถึงความรู้สึกของลินบ้างเลยเหรอ คุณเคยรักลินบ้างไหมคะ?